สดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญจภาส่งแสงชื่อเล่นชื่อน้องเฟรมป.3/1 เลขที่ 7 วันนี้จะมา ร้องเด็กเอ๋ยเด็กน้อยเป็นทำนองเสนาะค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตากตำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย สวัสดีค่ะ